จากเรื่องการแข่งขันกาเอ็นคัพที่กลายเป็น Talk of the Town ไปเมื่อวันก่อน ในวันนี้ทางบัดดี้โพลิสได้ออกมารับรองการแข่งขันนี้ ให้เป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะทุกคน
พวกเราบัดดี้โพลิสมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ และจะขอความร่วมมือไปยังสอนอย่อยอื่นๆ อีกด้วยนะครับ
นอกจากนั้นยังมีการปรับปรุงสนามแข่งขันเพื่องานนี้โดยเฉพาะด้วยนะคะ ซึ่งสถานที่นั้นก็คือ สนามประลองของไอโบกาคุเอ็นนั่นเองค่ะ
ตอนการแข่งแห่งศตวรรษกาเอ็นครับ
ฉันยอมรับไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ที่ผ่านมาทั้งการซ่อมบำรุงต่อเติมและจัดงานของสนามประลองเป็นหน้าที่ของอามาโนะสุสุกรุ๊ปมาตลอด แล้วทำไมถึงยอมให้กลุ่มธุรกิจกายเอ็นมาชุบมือเปิดไปได้ล่ะคะ
อืม ก็เขาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งนี้นี่นะ
จะเหตุผลอะไรฉันก็รับไม่ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ยังมาปรับปรุงสนามประลองของไอโบกาคุเอ็นตามใจชอบอีกด้วยนะคะ
อ้าวนี่นี่เธอไม่รู้หรอกเหรอ
รู้เรื่องอะไรคะ
กลุ่มธุรกิจกาเอ็นเข้าซื้อหุ้นของไอโบกาคุเอ็นทั้งหมดไปแล้วงั้นเหรอ
โดนยึดโรงเรียนไปแล้วนะบองชู
ก็แค่เปลี่ยนมือผู้บริหารเท่านั้นเอง พวกคุณก็ยังได้ทำงานในตำแหน่งเดิมอยู่ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่
เฮ้ยนี่เธอเป็น spy ใช่ไหม
spy เหรอ ผิดแล้ว เพราะฉันน่ะเป็นเอเย่น กาเอ็นเคียวยะคุงที่เป็นผู้สืบทอดกลุ่มธุรกิจกาเอ็นมีความสนใจที่จะเป็นเจ้าของโรงเรียนสักแห่งมาตั้งนานแล้ว และฉันก็ได้หาข้อมูลในส่วนนี้มาตลอด ฉันได้ไปดูโรงเรียนและสถาบันต่างๆทั่วประเทศ ตรวจสอบระบบการบริหารรวมไปถึงหลักสูตรและตัวบุคลากรจนถี่ถ้วน จากนั้น จึงได้ข้อสรุปว่าไอโบกาคุเอ็นนั้นคู่ควรกับกลุ่มธุรกิจกาเอ็นที่สุด หรือก็คือระบบการศึกษาของโรงเรียนนี้ ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันให้ที่นี่เป็นอันดับหนึ่งเลย น่าจะดีใจกันเนาะ
ให้คนที่เข้ามาต่อเติมอาคารตามใจชอบชมก็ไม่ดีใจหรอกนะบองชู
ขอโทษด้วยแล้วกันที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า แต่ว่าในโรงเรียนแห่งนี้ นับตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ก็ต่างเป็นสมบัติของเคียวยะคุงเพียงผู้เดียว ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเขาผู้นั้น พวกคุณก็พยายามสร้างผลงานเขาล่ะ จะได้ไม่โดนเคียวยะคุงเตะโด่งออกจากที่นี่
เฮ้ย
โปสเตอร์งานแข่งนี่นะ
เขาส่งโปสเตอร์มาให้ร้านขายการ์ดทั่วโลกฟรีๆเลย สมแล้วที่เป็นกลุ่มธุรกิจกาเอ็น ใจป้ำดีจริงๆ
เฮ้
แถมการแข่งขันก็จะมีถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะ เป็นงานใหญ่มากจริงๆ อยากรู้จังว่าจะมี fighter แบบไหนลงแข่งบ้าง เห็นว่ากาโอคุงก็ได้รับเลือกด้วยนี่นา นอกจากนั้นก็คิดว่าใครจะลงแข่งบ้างล่ะคาสเนะคุง
นั่นสิฮะไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่าให้ทัตสึคุคุงลงแข่งด้วยจัง แล้วก็คาสเนะคุงก็น่าจะไปแข่งนะ อ้าว
จะสู้เต็มที่เลย
อ๋อ มีการแข่งอีกแล้ว
ถ้าแบบนี้ล่ะ
สมบูรณ์แล้วนะ เจ๋งเลย
คุณคนที่สวมเสื้อยืดแมวเชิญทางนี้ครับ
ชิชิ ไทเกอร์
โอ้โห เต้นดีๆนะระวังไหลตกน้ำพุ
เย้
การแข่งขันกาเอ็นคัพจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาดูความคืบหน้ากันนะคะ ผู้รายงานคือผู้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในการแข่งนานานะพารุโกะจังแห่งไอโบกะคุเอ็นนั่นเองค่ะ
ดีค่ะดอกไม้แสนงามแห่งวงการ buddyfight นานานะพารุโกะเองค่ะได้รับเกียรติให้มาทำหน้าที่สำคัญแบบนี้ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ
ตอนนี้ที่สนามแข่งเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ลองดูนี่สิคะ สนามประลองได้รับการต่อเติมจนเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ก็แค่รอเวลาเปิดงานเท่านั้นเองค่ะ
กาเอ็นครับจะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรงทุกท่านจะสามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องของเรานะคะได้โปรดติดตามกันด้วยนะคะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วเนี่ย เออฮะฮะเฮ้ย
ทำอะไรอยู่นะบองชู
เมาคอมเองละดูสิทางเข้าออกสำหรับผอ.ถูกปิดหมดเลยลงไปสนามประลองใต้ดินก็ไม่ได้
ของมีก็โดนปิดเหมือนกันบองชูถ้าไม่มีบัตรผ่านพิเศษก็เข้าไปที่ห้องนักกีฬาไม่ได้เหมือนกันนะบองชู
บ้าที่สุดเลยทำอะไรตามใจกันจริงๆ
แบบนี้แปลว่าตัวสนามเองก็ถูกปรับปรุงขนาดใหญ่แน่บองชู
ต่อเติมแบบลับๆงั้นเหรอ นี่พวกนั้นคงไม่ได้วางแผนชั่วๆอะไรเอาไว้หรอกนะ
หวังว่าจะไม่มีเรื่องร้ายๆหรอกนะเมอร์ซี่
แต่ถ้ามันเกิดเรื่องสุดวิสัยขึ้น ความปลอดภัยของนักเรียนคืออันดับหนึ่ง
ความปลอดภัยของนักเรียนคืออันดับหนึ่ง
เมาคอมจัง
ไอรอนโคลจัง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
กาเอ็นครับ ดูสิดูสิหนูเตรียมชุดนี้ไว้เพื่อวันนี้เลยนะ น่ารักใช่ไหมล่ะ เฮ้ย อ๋อพี่คะตื่นได้แล้ว เออเอา เออดรัมก็ไม่อยู่
ฮานาโกะ ช่วยปลุกกาโอให้ทีสิเดี๋ยวข้าวก็เย็นหมดพอดี
ไม่อยู่ค่ะ
เอ๊ะ
สองคนนั้นก็ไปตั้งนานแล้ว
เอ๊ะ
จริงเหรอครับ
โดยไม่ทานข้าวเช้านั่นเหรอคะ
ฉันทำข้าวกล่องให้ไปแล้วคงจะทานกลางทางนั่นแหละ
งำงำอร่อยจังเลย <laughs> อร่อย
คิริ
เขายังไม่ฟื้นมาเลยเหรอ
จ้า ตั้งแต่ที่พาตัวมาโรงพยาบาลก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลย ทำไมกันล่ะก็ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนนี่ ตามที่คุยกับคุณหมอ เห็นว่าคิริคุงรู้สึกรังเกียจความเป็นจริงจิตใต้สำนึกของเขาก็เลยปฏิเสธที่จะตื่นขึ้นมานะจ๊ะ
รู้สึกรังเกียจงั้นเหรอ
อาจจะเกี่ยวกับ disaster ก็ได้ อาจใช่ ตอนนี้คุณทาคิฮาระกำลังสืบอยู่นะจ๊ะ แถมตอนนี้รุ่นพี่ทาสุคุก็ถูกพวก disaster จับตัวไปไปตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้เลยสักนิด เฮ้ย
วัดไข้จ้า
ฮะ เอ๊ะ
ใหญ่จัง
ก็บอกแล้วไงว่างานอันตรายนะ
ให้ฉันจัดการเอง
เอสโมได พวกเราแค่เล่น buddyfight อย่างเดียวก็พอ
ถ้าพวกเราชนะเดี๋ยวคิริก็จะดีใจจนฟื้นขึ้นมาเองแหละนะ
ทุกคนมากันด้วยเลยเนี่ย
คนที่ห่วงคิริคุงน่ะ ไม่ได้มีแค่กาโอคุงคนเดียวนะ
ยังไงซะคิริเขาก็เป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งของทีมบาดูโซเลนี่นะ
อ๋อ นั่นสินะ คิริ พวกเราจะต้องชนะเลิศ แล้วจะรอนายกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มนะ ทีมบาดูโซเลไปลุยกันเลย
อีกสองชั่วโมงจะเริ่มการแข่งขันค่ะและในสนามแข่งมีคนมาต่อคิวกันยาวเหยียดเลยค่ะข้างในเป็นยังไงบ้างรายงานหน่อยจ้าพารุโกะจัง
ดีจ้า ดอกไม้งามแห่งวงการ buddyfight นานานะพารุโกะเองจ้า ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในสนามประลองที่กำลังจะมีการแข่งขันกาเอ็นคัพค่ะ ดูสิคะโอ้โหเหล่านักสู้เริ่มทยอยมาแล้วค่ะเราไปสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าขอความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้หน่อยนะคะ อ้าวพูดแค่สั้นๆก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะจะทำอะไรนะ อ้ายทำร้านน้ำส้มสายชูนะ
ดูนั่นค่ะ จากกลุ่มธุรกิจกาเอ็นค่ะ กาเอ็นคือยาผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานได้เดินทางมาถึงแล้วค่ะ
ไอ้นี่มัน
กาเอ็นครับจะเปิดม่านขึ้นแล้วค่ะ
ทุกคนชอบ buddyfight กันไหมครับ ส่วนผมน่ะรักมันมาก buddyfight นั้นเป็นเกมการ์ดมหัศจรรย์ที่เชื่อมโยงโลกหลายใบเข้าไว้ด้วยกัน
ร้อนแรงกันจังนะ
ทำซะอยากเต้นเลยล่ะโย่
โยโยโย
ดูคลึกครื้นสุดๆเลยขอรับ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่งาน buddyfight จะถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเนี่ยเป็นใครก็ต้องตื่นเต้นทั้งนั้นแหละนะ
นิ่น
แต่ว่าการแข่งครั้งนี้มันมีเบื้องหลังนะ
นั่นสินะเป็นความมืดที่ลึกล้ำซะด้วย
จะมืดแค่ไหนก็ช่างลูกพี่เจ้าสุริยันคนนี้จะจัดการให้หมดเลย
กาโอ
ผมได้จัดการแข่งครั้งนี้ขึ้นเพื่อบอกเล่าความมหัศจรรย์ของมัน ทุกคนครับ สนุกไปด้วยกันจนถึงตอนจบนะครับ
กาเอ็นเคียวยะผู้สืบทอดกลุ่มธุรกิจกาเอ็นและเจ้าภาพในการแข่งขันได้กล่าวสุนทรพจน์เปิดงานได้อย่างงดงามค่ะ ต่อไปจะเป็นการจับฉลากประกบคู่ค่ะ มีทีมเข้าร่วมแข่งขันแปดทีม แต่ละทีมมี fighter สามคนทีมที่ชนะสองนัดก่อนจะได้เข้ารอบไปและทีมที่จะแข่งในรอบแรก สุดท้ายแล้วจะเป็นทีมไหน เจอกับทีมไหนกันแน่คะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ทีมบาดูโซเล่
ฮะพวกเราเหรอ
เดี๋ยวฉันจัดการเองนะ
อะอะไรกันเปิดมาก็ทีมเบลดูโซเลเลยนี่คือทีมที่นำโดยนักสู้มิคาโดะกาโอจากแผนกประถมโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นค่ะ และทีมที่เป็นคู่ต่อสู้ก็คือ
ทีม กอดเดส
โอ้โห
ทีม Goddess จะเป็นทีมแบบไหนกันแน่คะ
เป็นแล้วว่าฉันกับกาโอคุงผูกพันกันด้วยด้ายแดงแห่งโชคชะตาจริงๆด้วย
การแข่งนัดแรกของกาเอ็นคัพก็คือทีมเบลดูโซเลปะทะทีม Goddess ค่ะผลประกบคู่คือทีมเบลดูโซเลปะทะทีม Goddess ค่ะ
พยายามเข้านะจ๊ะ กาโอจัง ซื้อเขานะครับท่านพี่
งั้นพวกเราจะไปอยู่ที่บัดดี้พิทก่อนนะ
ทุกคนพยายามเข้านะ
งั้นก็ตามที่คุยกันไว้ฉันจะไปสู้ก่อนตกลงนะ
เข้าใจแล้วโย่
ไม่ละรอเดี๋ยว
ฮะ
ศึกแรกฉันจะไปเอง
เอ๊ะ
หมายความว่ายังไงอะ เห็นคนดูในสนามแล้วใช่ไหม
ยังกับงานคอนเสิร์ตอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเกิดทุกคนเชียร์เรามันก็ดีแต่ว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกโหขึ้นมา ก็เท่ากับต้องสู้โดยใช้ฝีมือแค่ครึ่งเดียวนะ
แบบนี้เอง
ในเวลาแบบนี้ควรจะให้คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีออกไปสู้ก่อนเป็นคนแรก
เข้าใจแล้วขอฝากไม้แรกไว้กับนายนะ
ไปกันเลยสกิคังเงะ
งั้นเหรอให้สัญญาเป็นไม้แรกเหรอ
หมอจะให้ท่านพี่เปิดตัวแล้วเหรอขอรับ
เออ
อะไร มีอะไรคาใจงั้นเหรอ
มันสังหรณ์ใจนะ ว่าไม้แรกไม่น่าจะให้สัญญาคุงเลยอะ
อ๋ออ๋อ
ทีมบาดูโซเลส่งไม้แรกลงสู่สนามแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็คือ fighter อันดับหนึ่งของแผนกประถมนักสู้ฮิราสกิสัญญะค่ะ นักสู้สัญญะเข้าร่วมการแข่งในสังกัดของทีมบาดูโซเล ส่วนไม้แรกของทางทีมกอดเดสก็คือ เอ๊ะเสียงกระดิ่งแบบนี้มัน หรือว่าไอ้นี่จะเป็น
ฉันก็คือผู้นำของทีม Goddess อามาโนะซุสุซุซุฮะยังไงล่ะจ๊ะ
เฮ้อ
ผู้สืบทอดแห่งอามาโนะซุซุกรุ๊ปที่มีกิจการอยู่ทั่วโลกคุณหนูอามาโนะซุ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 ฮะนั่นเองค่ะ นักสู้ซุซุฮะที่เคยประมือกับนักสู้กาโอมาก่อน คือหัวหน้าของทีม Goddess ค่ะ
ต้องสู้กับผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
ยอสัญญา
ท่านพี่
จริงด้วย Goddess แปลว่าเทพธิดานี่แปลว่าทีมนั้นมีแต่ผู้หญิงแน่ๆเลย
เป็นทีมหญิงล้วนงั้นเหรอ
งั้นแบบนี้สัญญาคงสู้ไม่ไหวแน่เลย
ทำใจดีๆสิขอรับท่านพี่ ก็ไม่ค่อยพอใจนะที่ไม่ได้สู้กับกาโอคุงน่ะ แต่ฉันก็จะขอสู้ศึกนี้อย่างสุดฝีมือก็แล้วกันนะ
ถุงมือที่ผู้หญิงถอดออกมา
เสียมารยาทจริงๆ แล้วฉันจะสั่งสอนให้รู้ซึ้งไปเลย
กาเอ็นคัพกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ
เซบาสเตียน
ขอรับ
ฉันจะแสดงปาฏิหาริย์ให้ดู Majestic Serenade Luminize ท่านพี่ลุกแล้วเข้าสิ
ดาบแห่งนินจาที่สร้างชื่อกระชอนแผ่นดิน คือศาสตราแห่งข้าลูมิไนส์ คัมภีร์นินจาคิซารากิม้วนที่สอง
บัดดี้ไฟ
Raise the flag
Magic World จ้ะ
คาตนะเวิลด์
นักสู้สัญญาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Charge and Draw หมอนั่นมันจะไหวแน่หรือเปล่าเนี่ย โคโคนินจาร่างกายคิริงาคุเระไซโซไปช่องกลาง ไซโซจะโจมตีเลย
ช่วยตั้งสติหน่อยสิสยะ
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยนะเนี่ยโย่
จบแล้วสินะ
ฮิเลงาคุเระไซโซโจมตีนักสู้ซูซูฮะเข้าไปสอง damage และติดตั้งสุดยอดค่ายกลสังหารเมื่อเข้าสู่ final phase เป็นอันจบ turn นักสู้อามาโนะซูซู call monster ออกมารวดเดียวสามตัวค่ะ นอกจากนั้นยังเพิ่ม gauge และการ์ดบนมือด้วยเวทมนต์และให้ monster โจมตี
ไฮเบอร์ฮิป
วันแท็กยิบ
นักสู้สัญญาโดนไปหนึ่ง damage จากอัศวินเวทมนต์แห่งแสงลิช ส่วนการโจมตีของจอมเวทกัสวิลกัสอาร์ตสามารถหลีกเลี่ยงไปได้ด้วยวิชาแทนกายค่ะ
Your move ฉันไม่อยากจะสู้กับผู้หญิงนานนักหรอกนะ Draw Charge and Draw Buddy Call ไปช่องซ้าย
นิน
ฟื้นพลังชีวิตด้วย buddy gift ค่ะ
Call อิเล็กตรอนนินจาชิเดนไปช่องซ้าย เพิ่มการ์ดบนมือด้วย skill ของชิเดน
ทำไมถึงเอาเกมมาใช้ตอนนี้เนี่ย
หมอนั่นคิดอะไรอยู่กันล่ะเนี่ย
จากนั้นก็สวมใส่ดาบนินจาคุโรกาจิค่ะ
ชิ เล่นพลาดสินะ
power ของเหล่านินจาเพิ่มขึ้นด้วยผลจากสุดยอดค่ายกลสังหาร ช่องกลางว่างแล้วค่ะ
ตะลุยแล้วนะ ผู้หญิง
ทำไมไม่โจมตี fighter ล่ะ
เขาคงจะคิดมากเกินไปเนอะ
นั่นสิ
นักสู้อามาโนะซุซุก็ buddy call ค่ะ นอกจากนั้นยัง call monster สุดแกร่งสองใบ ออกมาด้วยการใช้ skill อย่างชำนาญค่ะ
ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของ deck จอมเวทอันเลอค่าให้ทุกคนได้เห็นเองจ้า ไร มหาเวท My Grandfather's Clock
ออกมาแล้ว มหาเวทต้องห้าม
<laughs> เข้ามาเหยียบกับดักแล้วสินะ
ใช้ไม่ได้ขอรับ
เออ คือคือ เกตไม่พอ
ถ้าเกตไม่พอก็ใช้สุดยอดค่ายกลสังหารไม่ได้
เล่นพลาดเองที่ดันเอาเกจไปใช้กับ skill Cyber Analysis นะสิโย่
สัญญา นักสู้สัญญาไม่มีอะไรที่ใช้ป้องกันการโจมตีของนักสู้อามาโนะซุซุได้เลยล่ะค่ะ
เออ
ท่านพี่ทำไมถึงได้เล่นพลาดแบบนี้ขอรับ
skill ของ My Grandfather Clock เข้าสู่ฐานของนักสู้อามาโนะซุซุอีกครั้ง การจู่โจมต่อเนื่องของนักสู้อามาโนะซุซุกลับมาอีกครั้งค่ะนักสู้สัญญาเรียกว่าเข้าตาจนซะแล้วล่ะค่ะ
น่าเสียดายนะ
อืม
จริงๆแมตช์เปิดสนามมันน่าจะดูเดือดกว่านี้นะ
ทีมบาดูโซเลมันก็ห่วยแบบนี้นั่นแหละ
แมรี่ซูปิดฉากได้เลยจ้ะ
อย่าเข้ามานะ ผู้หญิง ไม่เอาผู้หญิง ไม่เอานะ
Game end winner อามาโนะซุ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 ฮะ
สบายสบาย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ทีมก็อดเดสชนะไปได้ในแมตช์แรก ทีมบอลดูโซเลตกที่นั่งลำบากซะแล้วล่ะค่ะ